สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่สวนผลไม้นะคะ อยู่หน้าเขาหล่นนะคะ พิกัดอยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดสวนแปลงนี้นะคะก็คือ1ไร่3งาน96ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ2,300,000 บาท ราคานี้ค่าใช้จ่ายในการโอนคนละครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะหน้าแปลงจะติดถนนลาดยางด้วยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่นะคะ ที่ดินเราติดกับถนนลาดยางนะคะ ติดกับถนนลาดยางนะคะ ตัวที่ดินเราเป็นสวนผลไม้ที่ตัดหญ้าเอาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งเขาหล่นนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาหล่นจะเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเรานะคะ อยู่หลังบ้าน หลังบ้านตรงนี้จะเป็นเขตอุทยานนะคะ จะเป็นเขตอุทยาน แต่ของเราเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ตัวหน้าแปลงของเรานะคะ หน้ากว้างอยู่ 40 เมตรนะคะ ประมาณ 40 เมตร ความยาวนะคะ ประมาณ 76 เมตรเนาะ แล้วก็ตัวในแปลงของเรานะคะ ก็จะมีผลไม้ก็จะมีขนุนกระท้อนมังคุดนะคะ แล้วก็มะม่วงเนาะที่เจ้าของปลูกไว้นะคะ แล้วก็มี ไฟฟ้านะคะนี่มีไฟฟ้ามีมิเตอร์ น้ำประปาหมู่บ้านเข้าถึงนะคะ เพื่อนบ้านก็มีเนาะ เพื่อนบ้านก็จะเป็นทางนี้นะคะ เข้ามาก็นี่เข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ วิวบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ เข้ามาเนี่ยเป็นเขาหล่นเนาะ เขาหล่นผจญภัยเผื่อได้ยินโฆษณานะคะ หน้าแปลงของเราอะคะจะหันหน้าออกทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 26 เมตรนะจ๊ะ ที่ไม่ต้องถมเนาะ เป็นที่ เดิมๆเลยนะคะ ไม่ต้องถมเลย เป็นที่ slope เชิงเขานะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วม แล้วก็ต้นไม้ในแปลงของเราส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นไม้ดั้งเดิมเนาะ มังคุดก็ให้ผลผลิตนะ ขนุนก็ออกลูกติดลูกเยอะอยู่ ตัวถนนที่จอดนะคะ อยู่ในที่เรานะ นี่เป็นที่เรา ที่เราก็จะติดรั้วลวดหนามเพื่อนบ้านฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ยิงยาวไป ก่อนถึงเสาไฟฟ้าค่ะของเรานะคะ ก่อนถึงเสาไฟฟ้า ตรงด้านนี้เนาะ ก็หน้ากว้างก็ประมาณ40 เมตรนะคะ พาชมพื้นที่นะคะ พาดูต้นไม้เนาะ นี่ต้นมะขามต้นยายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะไฟป่านะคะ ก็ให้ลูกเนาะติดลูกอยู่ มะไฟป่า ขนุนนะคะ ขนุนก็ติดลูกเยอะ อยู่มังคุดนะคะมังคุดก็มีหลายต้นนะคะ10 กว่าต้นได้นะมังคุด ตอนก่อนเขาปลูกทุเรียนด้วยนะคะแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้อยู่เนาะ ก็เลยไม่ได้ดูแลไม่ได้ให้น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตายไปเนาะแล้วในที่ดินของเราจะมีบ่อน้ำใช้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้น้ำในบ่อน้ำได้แล้วก็เขาให้ปั๊มด้วยนะคะ ปั๊มดึงน้ำมาใช้ รดต้นไม้ได้ด้วย ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้นมะม่วงเนี่ยต้นมะม่วงก็ต้นใหญ่ใหญ่ เพื่อนบ้านก็มีนะคะติดกันก็มีเพื่อนบ้าน วิวเขาสวยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะว่าไม่มีเขาหน้าแปลงเรานะคะหน้าแปลงเราก็เป็นเขาหล่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ท้ายแปลงก็เป็นวิวเขาตรงนี้เนาะ มะม่วงก็ร่วงเลยเจ้าของก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเลยเนาะ1 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวานะคะ ตีตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 4.6 ล้านเนาะ แต่ก็จะลดราคาตัว4 ตารางวาที่หายไปนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ ค่าโอนก็คนละครึ่งเนาะ อันนี้ต้นนี้จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อนก็ต้นใหญ่ ถนนที่เขาทำไว้เราไว้ขับรถไปท้ายแปลงเนาะถนนของเราเองนะคะ ก็จะได้บ่อน้ำตรงด้านขวามือเนาะ บ่อน้ำตรงด้านขวามือ เนี่ยเดินจะ slope หน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่เขาเนาะ เขตเราก็อยู่กับเสาไฟเลยนะคะ แล้วก็บ่อน้ำ แล้วก็ท้ายที่เนาะ ท้ายที่ก็มันคาบเกี่ยวบ่อน้ำอีกแปลงหนึ่งนิดนึงนะคะ เพื่อนบ้านก็ทำสวนผลไม้เหมือนกัน เพื่อนบ้านก็จะเป็นสวนส้มโอเนาะ ก็จะคาบเกี่ยวกับบ่อน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าหลังฝั่งนี้อีกนิดนึง นิดเดียว เป็นเขตของเรานิดเดียว นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านนี้ก็เพื่อนบ้านเนาะ เผื่อใครอยากมีบ้านสวนนะคะ แปลงไม่ใหญ่เนาะ ตรงนี้ก็เหมาะเลยเนาะ ตรงนี้เป็นสาริกานะคะ ก็ถ้าลูกค้าจะวัดระยะเนาะ จะอยู่ใกล้กับตัวเทอเรสพูลวิลล่านะคะ ห่างกันกับที่ดินของเราแค่ 750 เมตรเอง ถนน 3049 นะคะ สาริกานางรองอ่ะ 2.5 กิโลนะคะ สาริกาบุรีนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 2.9 กิโลเนาะ น้ำตกสาริกานะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 6 กิโล ตัวเมืองนครนายก โรงพยาบาลนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 11 กิโล เขื่อนขุนด่านนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 11 กิโลเช่นกัน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 92 กิโลค่ะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศสงบร่มรื่นนะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าก็ดูที่มันจะ slope ลงมาเนาะ ของเราก็ slope มาจากเขาเลย ตรงนี้นะคะขึ้นกับตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนาะโฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จนะคะ หากลูกค้านะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้เนาะสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ